รีวิวนะครับ นี่รถเขามาบอกว่ารถเขาไม่มีแรงเลยคันเร่งช้าลงนะครับอืด นี่ครับปัญหาง่ายๆ แก้ไขกันง่ายๆเลยไม่ยากเลยที่นี่คือ แอร์โฟล์ ครับ แอร์โฟล์ Sensor เกี่ยวกับการตอบสนองคันเร่งโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ล้าง นี่ดูฝุ่น นี่นะครับเหตุผลที่ทำให้รถเร่งไม่ขึ้นกินน้ำมัน นี่ครับเป่ากองเดียวแล้วก็ต้องถ้าเกิดเอาให้ชัวร์เลยก็ต้องคอยล้างมันบ่อยๆหน่อยนะครับ แอร์โฟล์ เดี๋ยวไปดูตอนล้างครับ นี่นะครับผมก็จะใช้น้ำยา ล้างแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ฉีดพ่นเข้าไปใน ตัว แอร์โฟล์ Sensor นี้เลยนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ นี่ครับมันก็จะได้ใส แบบนี้เลยนะครับ จาก เมื่อกี้นี้นะครับมันจะ หม่นหมองไปด้วยฝุ่นนะครับฝุ่นละออง ที่สะสมทุกวันทุกวันครับครับ นี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้รถเหยียบไม่ออกกินน้ำมันนะครับควันดำด้วย คันเร่งก็จะหายหายนะครับ นี่นะครับ ปัญหาง่ายๆที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่อง Tune by phan Channel นะครับ Facebook YouTube TikTok โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม แปด ขอบคุณครับ